นี่เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องบรรยากาศนี่เห็นควายควายเนาะตัวนี้งามอยู่ครับผมนี่ควายเนาะตัวนี้งามอยู่นี่ยางไปถามเพิ่นไปแค่เข้ากัน อ่ะไงสวัสดีครับ เปิดไปเท่าไหร่ครับราคา เปิดหนึ่งหมื่นห้าเนาะควายสาวน้อยหนึ่งหมื่นห้า ต่อรองกันได้น้อยเนาะ ต่อรองกันได้นี่ก้นดีก้นงาม โอ้งามตัวนี้ ควายหัวตั้งแต่เจ็ดเดือนแปดเดือนน้อยเนาะ แม่นบ่ บ่ท่านไอ้ควายบ่ท่านไอ้แก่เด้ควายตัวนี้ อ๋อเปิดราคาไปที่หมื่นห้าพัน ไอ้ฮะที่พี่น้องทนใจทนใจฝากเบอร์นี่ไอ้ เบอร์ยังก็ <coughs> เบอร์ยังก็ครับผม ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์หกสอง เจ็ดสามสี่แปดจากห้อยทางไหนครับผม อ่ะผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อ่ะพี่น้องทนจิตทนใจโทษทักเพิ่นนะครับเด้อมาครับพี่น้องไปเบื้องตัวต่อไปครับ อืมครับยางรอมาทางนี้กันเถอะ คนซื้อคนขายหลายครับผมนี่ ทั้งเวียดนามก็หลายไทยก็หลายบรรยากาศครับ นี่ ราคากับบ่แพง ราคากับพ่อซื้อพ่อขาย พ่อไปมาหาเนาะครับไปครับเป็นคนตัวต่อไปครับผม ไปสาม ไปสามสิบสองอันแม่นเวียดหรือไทยเสื้อ ไปไทยบ้านเฮาแม่นบ่บ่มันไทย ไทยบ้านเฮานี่ครับสามหมื่นสอง งัวราคาสามไทยเพชรบุรีแม่นบ่ ครับ ไทยเพชรบุรีซื้อนะครับสามหมื่นสอง ไป สามหมื่นสอง
เล่ขายดีเนาะ
เออเล่นี่ซาโลเล่นี่เพิ่นขายสามหมื่นสองไทยเพชรบุรีพะนะ ว่ามันไทยเวียดดิ
ตัวจอยๆซื้อแพงก็เวียดอีก
แม่น สิ สิโจงไปใส่สิไล่ซอยสิส่งไปใส่สิไล่ซอยให้ ไปให้
มันคือเจ้าวันนี้ไหมเจ้าขายหยังตัวนี้ไหม
ให้
โอ้ยต้องมาไว้เดียวเนาะ
ให้ให้ให้โตเท่าไหร่เนี่ยให้ ไปสิบห้าหมื่นห้าไปโตละสิบห้า ไปจูงไปขอไล่ซอย โตละสิบห้าครับพี่น้อง ไปให้ โตละสิบห้าครับพี่น้องราคานี่ผู้ใดมีงัวมาขายเด้อตลาดนัดบรรหันนี่ เออโตละสิบห้า
โอ้ยเขามาขายอยู่แล้วครับมันเขาจะออกซื้อบ่แพงมา
เป็นยังไง
มันซื้อถือบ่แพง
ราคาบ่ได้กันติ
ครับครับก็มาขายนี่แหละครับแมนคุ้งเพื่อน
บ้าสุด
บ่าวสุริยาโอ้ยปล่อยลิ้นพันแล้วนี้ครับ
เอาจังสิ เอาจังสักโซ่มานเด้อ
ครับผม
คุยกันเอาเด้อราคากับนายห้อยในทุนเด้อ
ครับผมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับย่างไปทางนี้ครับพี่น้องเฮา
ครับสวัสดีครับ
ย่างไปเบิ่งพี่น้องเพิ่นซื้อขายกันเนาะครับ ราคางัวควาย นี่ คุณพี่ คุณพี่ราคาเท่าไหร่คุณพี่ถามคำเดียว สองหมื่นกว่ากว่าเท่าไหร่บอกได้ไหมครับผม อ่าสองหมื่นกว่าครับงัวตัวนี้ตัวใหญ่ งัวขาวสูง งัวแม่แยกลูกไปแล้วสองหมื่นกว่า อ่ะ ไปไปเบื้องตัวต่อไปครับผม เอ้าได้แล้วตีขายแล้วตี บินขาวอย่างนี้เอาโซ่หมานส่งหมานเด้ออืม ว่าครับพี่น้องยางเลาะมาทางนี้ คนหลายครับครับมื้อนี้ ไอ้พ่อหวัดดีทั้งสอง เสร็จแล้วเจ้าขายบ่ได้ติกว่า เสร็จแล้วว่าเจ้า โอ้เท่าไหร่ตัวนี้ เออ หมื่นสองตัวข้างหน้าดิมัน บ่แม่นตัวนี้หมื่นสอง ได้ไหมเจ้าตัวมัน อ่าขายเบิดแล้วติ เท่าไหร่ตัวนี้ เออ สิบหกห้าร้อยสิบหกห้าร้อยเอาสิซะฝากเบอร์ซะพี่น้องที่โทรมาหาเจ้า ศูนย์หกสาม หนึ่งหกเจ็ด สองเก้าเจ็ดหกใจยี่พอ เอาสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสุขโซนมานะครับเด้อบรรยากาศพี่น้องตลาดนัดโคกระบือครับงัวกระไรครับมัน หลังจากพี่น้องเกี่ยวเขาแล้วนี่โอ้คนเขามาหลายครับว่ามันธรรมดา บ่าวสุริยาไทยพี่น้องเบิ้ง คนซื้อคนขายหลายครับ ตัวละเท่าไหร่วะตัวเท่าไหร่ถามนี่
ตัวละหมื่นกว่านี่ละ
มันกลัวมันกลัวหน่อยเนาะ สายเนื้อเนาะ เอาไปเลี้ยงก็ได้ได้บนว่าถ้าเป็นเนื้อเนาะอืม
เลี้ยงได้เนื้อได้หมด
เออทั้งเนื้อทั้งทั้งเนื้อทั้งเลี้ยงเนาะอืม ครับผม ว่าครับ <laughs> ไปขอบคุณนะพอนะครับผม นี่ครับบรรยากาศพี่น้องครับคนซื้อคนขายหลาย จอยๆก็มี โอ้ยเท่าไหร่นี่ถามเป็นโค้งนี่
โอ้พวกสารค่าเขาเรียก
อ๋อเจ้าเจ้า
ร้านฝากไว้
โอ้ร้านฝากไปปฏิ
แต่จะว่าเกินหมื่นหรอ
บ่เกินหรอกเนาะ
ตัวละหมื่น
ใครตัวบ่ว่าเก่าเนาะ <laughs> เอาเท่าไหร่ก็คุยกันเอากับผู้ซื้อผู้ขายเนาะครับผมครับอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้เป็นตัวแม่ครับตัวนี้
ตัวนี้ตัวแม่
เป็นกล้วยกลางกล้วยบ้านเฮาซื้อเอาเก้าพันหาครับตัวแม่ครับ
คุ้ยกลาง ตัวนี้เก้าพันหาบ่พ่อเมือเนาะ
ครับผมประกันตำนี้ให้คือกัน
ถืออกถือใจใส่ซาเลี้ยงไปส่งแล้วเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่ครับเก้าพันหา
ตัวนั้นเป็นลูกไส้แสงอาทิตย์เพิ่งได้เจ็ดถึงแปดเดือนครับผม
นี่ลูกไส้แสงพระอาทิตย์
แยกแม่ได้สองมือครับ
เท่าไหร่ครับราคาตัวนี้
ตัวนี้ห้องไว้หมื่นสามพันห้าร้อยครับผม
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย
ส่งฟรี
ส่งฟรีร้อยกิโลตัวนี้เก้าพันห้า
ร้อยกิโล ครับผม
อ่าตัวนี้หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยนี่ครับพี่น้องควายตัวนี้ถือว่าดีครับวันนี้เอาวันนี้ห้าแท้พี่น้องทดจิตทนใจฝากเบอร์อีกเทียนึงครับผม
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หนึ่งแปด
ฮะ
ศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งแปด
หกหนึ่งเก้าเก้าครับ
หกหนึ่งเก้าเก้าจากห้อยทางไหนครับผม
สอนมุกดาหารคือเราครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับพี่น้องสนจิตสนใจอยากจะได้ควายก็โทรทักเพิ่นมาเด้อครับเด้อเดี๋ยวบ่าวสุริยาหลังจากเบิ่งบ่าวสุริยาแล้วก็ฟ้าวโทรมาโทรซาบ่ครับที่ควายมีแต่ตัวงามครับขันโทรซามาบ่ทันอีกครับผม บรรยากาศพี่น้องตลาดนัดโคกระบือบ้านหันนะครับ เมื่อนี้เขามาหลายครับ กล้วยกับเขามาหลายคนซื้อคนขายกับเขามาหลายครับ นี่ก็ถือว่ามีกล้วยหลาย สีห่างๆห่วงห่างตาไปแน่นะครับผมเดี๋ยวยางเลาะทางนี้ครับ เดี๋ยวเบิ่งสักก่อนครับผมนี่บรรยากาศครับผม บรรยากาศโอ้นายห้อยเนี่ยทุนหลายนะครับ ทางเวียดทาง ไทยก็มีหลายครับผม ถือว่าคนหลายครับมัน ตรงกับวันที่สี่เดือนธันวาคม หกเจ็ดนะครับคนซื้อคนขายกับเขามาหลายครับผม ไปครับไปเมืองโตต่อไปครับผมไป เลาะมาทางนี้ อ่าใหญ่เท่าไหร่อ่าใหญ่จักหมื่น
สี่หมื่นครับ
สี่หมื่น ไทยเฮือเวียดนามซื้อ
คนลาวครับ
คนลาวเฮาติ เออมีสี่หมื่นบาทครับงัวตัวนี้ งัวผูใหญ่สี่หมื่นบาทเพิ่นเอาเข้าคอกพอดีครับนี่ สี่หมื่นบาทคนลาวซื้อว่าสำนวนว่ากันได้มา นี่ครับ อยู่นี่เพิ่นสิซื้อมาไว้นะครับซื้อมาไว้เพิ่นก็สิมาผูกอยู่ในคอกครับ มาผูกมามัดไว้ในคอก เพิ่นตีตาไว้เบิดเรียบร้อยแล้วครับ เพิ่นถ่าควายขึ้นรถ ถ่าส่งขึ้นรถไปตั้งจังหวัดเนาะครับงัว ช่วงระยะนี้ราคางัวก็ถ้าถามเบิ่งแล้วก็ ค่อนข้างดีอยู่ครับผมแต่ว่าบ่ทันถึงกับว่าสิสูงครับแต่ค่อนข้างดีขึ้นจักหน้อยครับผมอ่า ไปครับพี่น้องเฮายางเลาะมาทางนี้ซะก่อนนี่ครับเพิ่นมาผูกไว้ในคอก หลายครับครับผมนี่ นี่ กำลังเต็มคอก ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันครับนี่ เพิ่นเอามาผูกมามัดไว้เต็มเลยครับนี่ ล่อขึ้นเรือล่อขึ้นเอ่อรถนะครับแต่ละคอกก็เป็นของ ของไผของมันนะครับผม ไปครับไปนี่ไปหาเบิ่งว่าตัวต่อไปครับผม บรรยากาศ พอจะมาซื้องัวเข้ามาขาย
มาขายมาขาย
ท่านได้ขายไป
ขายเรียบร้อยแล้ว
เบิดเรียบร้อย
ถือใบขาวมาเอาเงินอยู่นี่
เบิ่งจะเข้าเนี่ยมัน
เออ
อืมเอาราคาพ่อฟังเนาะ
แม่นงัวแดงงัวแม่
เอองัวแดงงัวแม่
งัวโค้งใหญ่ซ้ำ
เออฝากขอบคุณนะพอเด้อ
ครับครับครับ
นี่ครับบรรยากาศ เพิ่นเอางัวขึ้นรถนะครับ เพิ่นกำลังเอางัวขึ้นรถ
ลูกทำไม
ทางนี้เพิ่นกำลังนั่งถาเอาเงินครับนี่มันนั่งถาเอาเงิน เอา โอ้ เพิ่นกำลังเสีย จัดขึ้นรถขึ้นล่าอืมพี่น้องได้ขายแล้วกลับมานั่งทานะครับนี่ นี่ย่างเลาะมาทางนี้ครับผม
น้ำตาลขึ้นตัวบัน
อืม นี่ครับคือบรรยากาศเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นก็สิซื้อแล้วเพิ่นก็สิมาผูกไว้น้ำขางรถแน่ น้ำหัวน้ำห้าวแน่ ใต้ห่มหมอกห่มไม้แน่นะครับผมไปครับย่างเลาะมาทางนี้ หลายครับมื้อนี้ซื้อขายดี ราคาพ่อไปพ่อมา ราคาให้พี่น้องที่นำเข้ามาพี่น้องมาคุยกับนายทุนเอาเด้อครับเด้อเพราะว่าบ่าวสุริยาก็บ่รู้ว่าเอ่อซื้อกันจังไดครับฮู้แต่ว่าราคากับพ่อไปพ่อมาครับเอ้า ช่วงระยะแล้วพี่น้องกำลังเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำแล้วพอดีเนาะครับผม